ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ หลังจากที่พวกเราย้ายลงจากดอยอินทนนท์แล้ว พวกเราก็กะว่าจะลองไปหาที่พัก แถวอำเภอแม่ริมดู แต่ระหว่างทางที่พวกเรากำลังจะไปนั้น พวกเราก็ได้แวะกันที่พระธาตุดอยคำ พี่นัทกับแม่บิวก็กะว่าจะมาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ได้ข่าวว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพ
วัดดอยคำตั้งอยู่บริเวณยอดเขาเล็กๆบริเวณดอยคำ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 200 เมตร ในตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญและมีประวัติยาวนานกว่า 1,300 ปี ตั้งแต่สมัยหริบุญชัย ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์พระเจดีย์พระธาตุดอยคำ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่ง ที่มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน เข้าไปกราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสาย รวมไปถึงหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ได้กลายเป็นที่นิยมเพราะกิตติศัพท์ของความสำเร็จจากการอธิษฐานมากที่สุด รวมไปถึงทั้งเรื่องโชคลาภการงานการค้าขาย จากเสียงคำล่ำลือก็สังเกตได้จากพวงมาลัยนะครับ หลังจากขอพรและขอความเป็นสิริมงคลที่วัดพระธาตุดอยคำแล้ว พวกเราก็เดินทางเข้าที่พัก โดยวันนี้เราเลือกพักที่ฮักดอยลานกางเต็นท์แคมปิ้ง ที่ตั้งอยู่ที่บ้านแม่แอน ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ที่ฮักดอยแคมปิ้งสามารถนำเครื่องดื่มและอาหารทำครัวปิ้งย่างได้ตามสะดวกสบาย รถเต็นท์รถบ้าน รถจอดนอนสามารถจอดที่ลานได้เลย การเดินทางก็สุดแสนสะดวกเพียงแค่ 40 นาทีจากตัวเมืองเชียงใหม่ ทางไม่ชันรถบรรทุกทุกชนิดทุกรุ่นมาได้สบาย สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงก็มีม่อนแจ่ม น้ำตกแม่สา น้ำตกตาดหมอก พระรอยพระพุทธบาทสี่รอย ปางช้าง แม่ตะมาน เขื่องแม่งัด ดอยหลวงเชียงดาว และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็จองกันก่อนนะครับ หากใครกังวลเรื่องห้องน้ำที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะห้องน้ำสะอาดแล้วก็มีจำนวนพอเพียงกับคนที่มาใช้บริการแน่นอน ตอนนี้ก็ได้เวลาเย็นแล้วแม่บิวและน้องแพรก็ลงครัวทำอาหารเย็นให้พวกเราได้กินกัน การมาแคมปิ้งถ้าขาดการทำอาหาร ก็คงจะเป็นการแคมปิ้งที่ไม่สมบูรณ์แบบ หน้าที่อันยิ่งใหญ่มากับภาระอันใหญ่ยิ่ง เมนูอะไรครับ
ยำวุ้นเส้น ให้บางตายได้ไหม
นี่ไก่ยอแน่นะฮะ
ไก่ยอค่ะ ไก่ยอจริง
หลังจากยำวุ้นเส้นไปแล้ว เมนูต่อไปคือ
ซอยจุ
ซอยจุ ของโปรดของสามี นี่ได้ข่าวว่าเป็นของโปรดของคุณใช่ไหมครับคุณอา
ต่ำหวาน
หวานเจี๊ยบ
ลองดู
ไม่หวานได้ไงอ่ะเมียทำให้อ่ะ การออกมาเที่ยวและได้ทำอาหารกินกัน มันทำให้อาหารที่เรากินมันมีรสชาติที่ดีขึ้น บวกกับบรรยากาศและวิวแบบนี้ทำให้อาหารที่ดูธรรมดาที่ไม่ได้เลิศหรูอะไร แต่กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่วิเศษสุดที่มีคุณค่า และอยู่ในความทรงจำตลอดไป คืนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ หลังจากที่ได้นอนมาหนึ่งคืนที่นี่อากาศกำลังดี 17-18 องศาในตอนกลางคืน ส่วนตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เจอกับวิวทิวทัศน์แบบนี้ก็รู้สึกว่าว้าวมากครับ
Wow.
เช้าๆก็เดินออกกำลังกายสำรวจแคมป์สักหน่อย เดี๋ยวตอนสายๆพวกเราก็จะออกไปเที่ยวกัน แต่จะเป็นที่ไหนก็ขอเวลาหาสถานที่สักครู่นะครับ
มองหมามาเห่าอ่ะ
เช้านี้ไปไหนพี่นัท
ที่แรกวัดบ้านเด่น
วัดบ้านหนึ่ง
วัดบ้านเด่น
วัดบ้านเด่น
อยู่แม่แตง ที่สองแดนเทวดา
แดนเทวดาตกลงไปแดนเทวดาด้วย
ไปดูก่อน
ไปดูก่อนโอเค
เขาบอกสวย
โอเคครับ
แล้วก็หาอะไรกิน บ่ายๆก็ซื้อเสบียงกลับมาแคมปิ้งเหมือนเดิม
โอเค
ตามไปดู
แม่แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ประตู เอา ทางเข้าห้องน้ เอาไว้
แต่ก่อนที่จะไปวัดบ้านเด่น พวกเราก็หาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ เพราะตอนเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย และพวกเราก็ได้แวะกันที่ร้านข้างทาง เป็นร้านของชาวบ้าน ที่เรายังไม่เห็นว่าชื่อร้านอยู่ตรงไหน แต่สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือเมนูอาหารที่น่ากินมาก และที่สำคัญราคาไม่แรงด้วยครับ แต่ละเมนูที่สั่งมาอร่อยทุกอย่าง นั่งไปนั่งมาคนในร้านก็เริ่มเยอะขึ้น สรุปร้านที่เรามากินอยู่เนี่ยอร่อยเฉยเลยครับ ขอปรบมือให้ หลังจากที่อิ่มหนำกันแล้ว พวกเราก็เดินทางไปวัดบ้านเด่น วัดบ้านเด่นตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ แวดล้อมด้วยทิวทัศน์ที่สวยงาม เพราะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ และใต้เนินเขาก็เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านต่างพากันนับถือ จึงเรียกวัดนี้กันว่าวัดบ้านเด่น นอกจากจะมีภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมที่สวยงามแล้ว วัดบ้านเด่นเนี่ยยังตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่า ที่เรียกกันว่าเมืองแกน ชาวบ้านก็เลยเรียกชื่อวัดนี้เต็มๆว่า วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเป็นต้นมา ต่อมาในปี 2437 ครูบาเทืองนาทสีโล เจ้าอาวาสได้ทำการบูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ ให้มีความวิจิตรงดงามตระการตา ด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมไทยล้านนา ทั้งอุโบสถ หอไตร หอกอง กุฏิไม้สักทอง โดยท่านตั้งใจว่าจะให้เป็นศาสนสถานที่งดงามแฝงด้วยคติธรรม เป็นอุบายในการดึงคนเข้าวัด เพื่อการขัดเกลาจิตใจ เพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนทางจิตใจมากกว่าการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และด้วยความที่ครูบาเทือง เป็นพระที่มีปฏิปทาน จึงได้รับความเลื่อมใสจากผู้คนทั่วไป ร่วมถวายปัจจัยสมทบทุนสร้างศาสนสถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่ และกลายเป็นที่รู้จักในเวลาไม่นาน เสร็จจากวัดบ้านเด่นพวกเราก็เปลี่ยนแผนกลับที่พักครับ เพราะอากาศในช่วงบ่ายค่อนข้างร้อนมาก แต่ก่อนที่เราจะกลับไปที่แคมป์พวกเราก็ได้แวะซื้อเสบียงกันที่โลตัสกันก่อน หุงข้าวแบบสมัยก่อนใช่ไหม
เอาแม่
ประมาณกี่นาที
ไปไหน
5 นาทีครับ สลับข้าง
แบบนี้ไม่ต้องเทน้ำเลยเหรอ
มันแห้งแล้วน้ำ
คือใส่มาพอดี พอมาถึงเวลาเย็นก็มานั่งรีแลกซ์จิบเครื่องดื่มเย็นๆฟังเพลงเพราะๆกับบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็เตรียมตัวกินข้าวเย็น และก็เช่นเดิมกับครัวแม่บิว ที่กำลังสารวนกับกับข้าวมื้อเย็นว่าพวกเราจะได้กินอะไรกัน เมื่ออาหารพร้อมสรรพ ทุกคนก็เตรียมตัวล้อมวงมาทานข้าวกัน ต้องขอขอบคุณแม่บิวด้วยที่รังสรรค์เมนูอาหารในวันนี้ ขอตัวทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเข้านอน พรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยวไหนกันก็ฝากเพื่อนๆติดตามพวกเราด้วยนะครับ